เป็นท่านพันตำรวจตรีชวลิต เลาหอุดมพันธ์ครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมพันตำรวจตรีชวลิต เลาหะอุดมพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสมาชิกรัฐสภาและกรรมาธิการเสียงส่วนน้อยที่ขอสงวนความเห็นในมาตราที่สิบสามนี้นะครับ มาตรานี้เนี่ยผลของกฎหมายผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับคือแบ่งสถานีตำรวจเป็นสามขนาด เพื่อให้ขนาด มีขนาดเล็กสุดขนาด ไอ้กลางเนี่ยเพื่อให้ขนาดเล็กสุดเนี่ยเป็นขนาดของสถานีตำรวจที่ให้ตำแหน่งระดับรองผู้กำกับเนี่ยเป็นหัวหน้าสถานีนะครับอันนี้คือ ผลของการ บังคับใช้มาตรานี้ ขนาดกลางเนี่ยก็มีไว้เพื่อให้คนที่จะเลื่อนตำแหน่งขึ้น ตำแหน่งขึ้นผู้กำกับเนี่ย ให้มาขึ้นที่ขนาดกลางก่อน ยังไม่ต้องไปขึ้นที่ขนาดใหญ่เลยนะครับถ้าจะไปขนาดใหญ่เนี่ยก็ให้เป็นการย้ายจากระนาบ สถานีโรงพักขนาดใหญ่ด้วยกันเองนะครับหรือว่าย้ายขึ้นมาจากขนาดกลางก็คือ เอ่อไม่ให้รองผู้กำกับที่ขึ้นตำแหน่ง แล้วมาอยู่ที่ไอสถานีตำรวจขนาดใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มหลักเกณฑ์ในการแต่งตั้งช่วยแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ก็ขอย้ำไว้นะครับว่าไอ การแก้ปัญหาแต่งตั้งยกย้ายเนี่ย ด้วยวิธีนี้มันก็ดีขึ้นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับผลการบังคับใช้มาตรานี้ผมก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ที่ต้องสงวนความเห็นแก้ตามในสไลด์นี้เนี่ยก็ผมเห็นว่า อ่านแล้วมันน่าจะปรับข้อความให้มันอ่านง่ายเรียบง่ายขึ้นมากกว่านี้นะครับก็อยากให้นึกถึงคนอ่านเป็นศูนย์กลางแค่นั้นเองนะครับ ปรับตามสไลด์นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านพันตำรวจตรีชวลิต